วันนี้ทำอะไร อี พี สี่สิบเอ็ดเรามีของมาให้ทุกคนดูด้วยก็วันนี้ก็จะมีเป็นสีน้ำแล้วก็จะไปเป็นหนังสือนะทุกคนหนังสือชื่อว่า ชื่อว่าเป็นรูปเป็นร่างนะ แล้วเราก็จะมีกระดาษ แล้วก็มีดินสอนะทุกคน เริ่มกันเลย อันนี้นะทุกคนก็คือจะเป็นตึกของเรา เย้ นี่นะทุกคนผลงานของเราตอนที่วาดรูป ยังไม่ได้ระบายสีนะ เดี๋ยวเราจะมาระบายสีกัน นี่นะทุกคนก็คือผลงานของเรา ตอนนี้ยังไม่ตัดเส้นนะ ผลงานของเราเสร็จแล้วทุกคนสวยไหม สวยมากเลยเนาะ วันนี้ทำอะไร อี พี สี่สิบเอ็ด abstract เย้ งานศิลปะที่เราถนัดคือแนว abstract abstract คืออะไรอะหรอ abstract คือสิ่งที่ดูไม่ออกว่ามันคืออะไรสัญลักษณ์ของเราคือสีแดง ส่วนดอกไม้ช่วยให้สดใส งานชิ้นนี้ใช้ marker สีดำตัดเส้นใส่รายละเอียดเพิ่มเติมมีความตลาดสดธนบุรีด้วยนะ หน้าเป็นแมคโดนัลล์มี chandelier ด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย